สัจธรรมว่างมีครั้งที่148เรื่องความจำนำพาเธอมาเกิด ท่านคงโหย่วฮันเหลินเมตตาเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2565 กราบสวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่านด้วยความเคารพนอบน้อมจริงใจ ขอสำนึกคุณต่อองค์เดิมของพวกเรา ขอรับผิดต่อองค์เดิมของพวกเรา พวกเรารับวิถีธรรมแล้ว พระวิสุทธิอาจารย์ก็บอกกับพวกเรา เจิมมีคือมีไม่มี เอาออกว่างคือว่างไม่ว่าง ในฟ้าดินจักรวาล รูปลักษณ์ฟ้า รูปลักษณ์ดิน รูปลักษณ์คน รูปลักษณ์วิถี รูปลักษณ์เรื่องราว รูปลักษณ์วัตถุ สิ่งที่มีรูปลักษณ์ไม่มีสักอย่างที่มีจิตญาณ ล้วนเป็นธรรมลักษณ์ของหลักธรรมสากล สิ่งที่พวกเรามองเห็นได้ไม่มีจิตญาณ ต้องผันสิ่งที่เราเห็นเป็นมีไม่มี มันก็คือธรรมจักรของญาณตน อนันตชาติมาที่พวกเรามีอวิชชา มีเคราะห์ภัยว่าง ความโลภ โกรธ หลง ก็เพราะพวกเราจับเอาสิ่งที่มีรูปมีลักษณ์ไว้ในอัตตารับรู้ตลอดเวลา จับเข้ามาอยู่เรื่อยๆ สิ่งที่จับเข้ามาในอัตตารับรู้ตั้งแต่ไร้จุดเริ่มต้นมาจนวันนี้ ล้วนคือวัตถุ เมื่อเธอจำรูปลักษณ์วัตถุ เธอจำความจำวัตถุ จำจิตใจวัตถุ เธอก็ต้องเวียนเกิดเป็นร่างกายวัตถุ วัตถุเหล่านั้น คือมีไม่มี ให้เธอใช้เท่านั้นนะ เธอยึดเอามันไปไม่ได้ ทำไมโลกมนุษย์เราวุ่นวาย ทะเลาะแย่งชิงกัน คุยกันดีๆไม่ได้ ในโลกมีวิถีมากมาย ก็เพราะแต่ละคนอ่านหนังสือที่ไม่เหมือนกัน เสียงที่ได้ยินไม่เหมือนกัน รูปลักษณ์ที่คิดก็ไม่เหมือนกัน คิดรูปลักษณ์ก็ยังคือวัตถุ แค่ให้เธอใช้ เธอไม่สามารถไปครอบครองมัน ดังนั้นพวกเราเป็นมนุษย์อยู่ในโลกนี้ ต้องเข้าใจถึงประสิทธิภาพ ความยอดเยี่ยมของสภาวะมีไม่มี อนันตชาติมา ดูสิ มีใครเอาได้หนึ่งรูปลักษณ์ หนึ่งวิถีไหม ไม่มีเลย ไม่มีใครเอาอะไรไปได้ เพราะมันคือมีไม่มี พวกเราไม่รู้ว่า พวกเรามาอย่างไร ไปอย่างไร พวกเรายังรู้ไม่ชัดเจน การทำงานของพวกเราทั้งหมดอยู่ข้างในความว่าง สัตว์ก็อยู่ในความว่าง แต่เป็นความว่างแห่งอวิชชา สภาพของมันไม่เหมือนกัน ปัจจัยตอบสนองไม่เหมือนกัน ส่วนมนุษย์เราสาธุชนชายหญิงในโลกก็อยู่ในความว่าง ใช้อัตตารับรู้เช่นกัน พวกเรามีกุศลเพิ่มจึงสามารถเป็นมนุษย์ ถ้าไม่มีความจำที่เป็นกุศล ก็ไม่สามารถเป็นมนุษย์ได้ ดังนั้นคนเรามีความจำกุศล ความจำอกุศล คนที่มีการบำเพ็ญ มีบารมีธรรมสูง เขาสามารถกลับสู่ความจำกุศล ถือว่าดีแล้ว จะได้รับการตอบสนองที่ดี จะได้รับผลกรรมดี ความจำอกุศลก็รับผลกรรมไม่ดี รับการตอบสนองที่ไม่ดี เพราะฟ้าดินเป็นธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ มีกฎของธรรมชาติ ไม่มีใครมากำหนดจัดสรรให้เธอว่าจะไปไหน เพราะพวกเรามีญาณเดิมของตนเอง ซึ่งเดิมทีก็มีอยู่แล้ว เพียบพร้อมทุกอย่าง แต่ตอนนี้พวกเราหลงไป สาเหตุก็เพราะพวกเราถูกความมีกักไว้ ทำให้ลุ่มหลงไป จึงหาตัวตนจริงไม่เจอ มีตัวตนปลอมเป็นเจ้านาย ก็ต้องผัน ต้องผ่านการปฏิบัติจริง ต้องทำเป็นกิจวัตรประจำวัน ผ่านการรับผิด สำนึกคุณ ต้องให้คนอื่นดี ต้องปลูกฝังนิสัยความเคยชินที่ดีงามพร้อม ดีกับทุกคน สามารถให้อภัยผู้อื่น ยกโทษให้ผู้อื่นได้ อบอุ้มผู้อื่นได้ สามารถปกป้องคนอื่นได้ ไม่ไปทำร้ายคนอื่น พวกเราทุกคน ล้วนมีกฎแห่งกรรม ไม่มีกฎแห่งกรรมก็ไม่ต้องมาเกิดเป็นคน เมื่อเธอมีกฎแห่งกรรมแล้ว เธอยังไปจำกฎแห่งกรรมของเขา เธอก็กลายเป็นเพิ่มกฎแห่งกรรมบัญชีบาปให้ตัวเอง พวกเรามีสิทธิ์ มีคุณสมบัติ เอาสัจธรรมไปช่วยชำระจิตใจของเขาให้บริสุทธิ์ เอาสัจธรรมไปกล่อมเกลาเขา พวกเราไม่มีสิทธิ์ ที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์กฎแห่งกรรมของเขา ไม่มีสิทธิ์ไปวิเคราะห์บาปกรรมของเขา นั่นคืออวิชชา บาปกรรมที่เขาทำ บาปกรรมที่เขาก่อ ตัวเขาต้องแบกรับเอง ต้องไปรับผลกรรมสนอง ดังนั้นในใต้หล้า ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน ก็อย่าหวังว่าจะโชคดี รอดกฎแห่งกรรมไปได้ เธอทำอะไร จำอะไร การกระทำ ความประพฤติของเธอเป็นอะไร มันต้องแสดงปัจจัยกรรมสนองออกมา พวกเราทำเรื่องที่ไม่สอดคล้องกับสัจธรรมสากล ไม่เข้ากับต้นเหตุผลกรรม กรรมสนองต้องโผล่ออกมา ไม่ใช่ทำไปแล้วก็จบลงแค่นั้น กฎแห่งกรรมยุติธรรม กฎแห่งกรรมยาวที่สุด นานที่สุด ยุติธรรมที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่าง กฎแห่งกรรมจะจัดการทวงความยุติธรรมคืนให้เธอ ไม่ใช่ว่าเธอทำไปแล้วก็จะหมดไป นอกเสียจากว่าเธอแก้ไขใหม่ ทำความดี ยอมรับผิด สำนึกคุณ ปฏิบัติบำเพ็ญอย่างแท้จริง ดำเนินอย่างล้ำลึก เปลี่ยนแปลงกฎแห่งกรรมที่ทำมา แต่ถ้าเธอไม่เปลี่ยนแปลง ไม่แก้ไข กฎแห่งกรรมยังจะมาคิดบัญชีกับเธอ คนเราไม่ใช่ว่าตายแล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว ตอนมีชีวิตยังต้องรับผลกรรมสนอง ตายแล้วยังต้องพัวพันกับกฎแห่งกรรม ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น กฎแห่งกรรมกับจิตของพวกเราติดกันเหมือนดั่งเงาตามตัว เธอหนีไม่พ้น เช่น เธอทำเรื่องหนึ่งไม่สมบูรณ์ คิดว่าเรื่องผ่านไปแล้วก็ไม่มีแล้วหรือ เธอยังสามารถจำได้ ตอนเป็นเด็ก เธอทำเรื่องอะไรไว้ เธอก็จำ ทั้งหมดชัดเจนมาก ดังนั้นพวกเราต้องจัดการกับเรื่องที่ไม่สมบูรณ์ ต้องแก้ไขมันให้ได้ แก้ไขแล้วมุ่งความดี เพราะกฎแห่งกรรมน่ากลัว ที่สำคัญคือมันไม่เกิดไม่ดับ เธอจะทำอย่างไรดี กฎแห่งกรรมมันไม่ตาย เธอจะทำอย่างไร สัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในโลกนี้ ใครมาเกิด คืออัตตารับรู้ที่มีอวิชชาของเขามาเกิดอีก สภาวะของอัตตารับรู้ที่แตกต่างกัน สูงยิ่งกว่าฟ้า ต่ำยิ่งกว่าใต้ทะเล ทั้งหมดแสดงออกมาจากสิ่งที่อัตตารับรู้ ไม่มีโชคดี ไม่มีคำว่าฟลุก ดูแค่ภายนอกไม่ได้ เช่น คนนี้ตายแล้ว มีคนมาส่งมากมาย ครึกครื้นมาก เขามีบารมีสูง บุญกุศลยิ่งใหญ่ ยึดแค่สิ่งเหล่านี้ไปตัดสินไม่ได้ เป็นการมองแค่ผิวนอก ต้องดูสิ่งที่รับรู้ข้างในความจำคืออะไร ทั้งปวงถูกจัดการด้วยความจำของเขา เวลาพวกเรามาเกิด ความจำนำพาเธอมาเกิด ทำไมเธอเกิดในประเทศนี้ เกิดในครอบครัวนี้ สาเหตุมาจากความจำข้างใน มีเสียงและรูปลักษณ์ ซึ่งเป็นเหตุปัจจัยของผลกรรมสนอง พวกเรายังไม่เข้าใจกฎแห่งกรรมอย่างถ่องแท้ ดังนั้นพวกเราทำเรื่องอะไรก็ตาม ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง อย่าทำแบบเรื่อยเปื่อย ทำตามอำเภอใจ คิดแค่นี้ไม่ได้ ต้องเอาเรื่องการเกิดตายเรื่องใหญ่ของเวไนยเป็นมูลฐาน ไม่ใช่ว่าเธอคิดเองทำเอง เธอต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เธอทำ เธอทำไปแล้วจะจัดการให้มันสมบูรณ์อย่างไร ยังมีเรื่องมากมายที่กฎแห่งกรรมจะกลับมาคิดบัญชีกับเธอ ดังนั้นทำไมพวกเราต้องรับวิถีธรรม ทำไมพวกเราต้องค้นหาภาวะดั้งเดิม ก็คือกฎแห่งกรรมของพวกเรายังต้องแก้ไขใหม่ พวกเรามีอวิชชา ยึดติด โลภ โกรธ หลง เพ้อฝัน แบ่งแยก พวกเราสร้างบาปกรรมไว้มากมาย พวกเราต้องสลายมัน ไม่สร้างอีก กรรมใหม่ไม่ก่อ กรรมเก่าต้องขจัด กรรมเก่าต้องแก้ไข ต้องดำเนินอย่างลึก ต้องสร้างบารมีธรรม สร้างคุณงามความดี สร้างกุศล สร้างวาจาดี ทำดีกับผู้คน ทุกสิ่งทั้งปวง เธอต้องอบอุ้มได้ ให้อภัยได้ เธอก็จะค่อยๆกลมสมบูรณ์ เช้านี้ก็ขอมาให้กำลังใจซึ่งกัน มาเอาใจใส่ซึ่งกัน มารู้แจ้ง รู้แจ้งความยิ่งใหญ่ ความอัศจรรย์แยบยลของสัจธรรม ไม่ใช่สิ่งที่เราคิดได้ ไม่ใช่อ่านหนังสือมาพูด เหล่านั้นยังไม่ถูกต้อง ทุกท่านต้องไปทำความรู้แจ้ง สำนึกคุณทุกท่าน ขอรับผิดกับทุกท่าน สำนึกคุณแล้ว สำนึกคุณอีก ขอบคุณแล้ว ขอบคุณอีก